สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะแล้วก็วันนี้เราก็นำเรื่องดีมาฝากทุกท่านนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะขอบคุณค่ะอาหารที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อล้างสารพิษในร่างกายของคุณเพื่อขจัดสารพิษออกจากร่างกายแล้วก็ลดระดับการอักเสบจึงจำเป็นต้องเพิ่มอาหารล้างพิษในอาหารของคุณนะคะ รสพีบลูเบอรี่กระเทียมขึ้นชัยแล้วก็หัวปีสามารถช่วยในการขับสารพิษแล้วก็ของเสียแล้วก็ลดระดับ การอักเสบนอกจากนี้นะคะยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนี่คือ 5 อาหารที่ดีที่สุดจะช่วยให้ร่างกายของเรากำจัดสารพิษได้นะคะ 1 รสพลีนะคะรสพลีทำให้เลือดบริสุทธิ์โดยการกำจัดอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็หลังที่ออกมาจากร่างกายแล้วก็ช่วยป้องกันโรคผิวหนังที่เกี่ยวข้องกับสารพิษเช่นอาการคันแล้วก็ช่วยให้ตับทำงานได้ดีแล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคตับได้2นะคะบลูเบอรี่นะคะส่วนประกอบแอนโทไซยานินของบลูเบอรี่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบที่ช่วยลดการอักเสบหลายชนิดต่อสู้กับการอักเสบสารพิษแล้วก็ความเครียดในร่างกายแล้วก็เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วย ลดอาการเรื้อรังนะคะระดับการอักเสบนะคะ กระเทียมการบริโภคกระเทียมช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำย่อยแล้วก็ช่วยให้กระเพาะอาหารของคุณย่อยอาหารได้อย่างถูกต้องนอกจากนี้นะคะสารประกอบกำมะถันในกระเทียมยังช่วยปกป้องอวัยวะจากความเสียหายที่เกิดจากสารพิษแล้วก็โลหะหนักค่ะ ล้างสารพิษในร่างกายแล้วก็กระตุ้นการทำงานของตับสี่นะคะ ขึ้นชัยนะคะขึ้นชัยเรียกว่าน้ำยาทำความสะอาดเลือด มีสารต้านมะเร็งที่ช่วยทำพิษเซลล์มะเร็งสารต้านการอักเสบในขึ้นใส่ ช่วยให้ร่างกายขับสารพิษแล้วก็ของเสียอาจลดระดับการอักเสบนะคะ นอกจากนี้นะคะคุณสามารถบริโภคสารอาหารที่หลากหลายเช่นวิตามินใยอาหารแคลเซียมแล้วโพแทสเซียม 5 นะคะ ผิดมีส่วนผสมของเบต้า มีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะสามารถลดการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะพร้อมทั้งบรรเทาอาการปวดนอกจากนี้ก็ยังปกป้องระบบภูมิคุ้มกันจากไวรัสแล้วก็แบคทีเรียค่ะ ช่วยล้างสารพิษแล้วก็มีผลในการเสริมสร้างการทำงานของตับแบ่งปันอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักแล้วห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขยิ่งใหญ่ก็คือการเป็นผู้ให้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขทนนะทุกท่านตลอดไปเลยนะคะแล้วถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณก็แชร์ไปเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมถ้าคุณชอบกดไลค์ถ้าคุณถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราได้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ